ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าโกคูซูเปอร์ไซย่า4ที่มาจาก Dragon Ball Daima Story เอ้ยไม่ใช่ Story Episode Daima นั่นเองนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าถามผมนะมันมาไวอยู่นะมัน เขาเรียกว่าอะไรมันขายไวมันเพิ่งขายเบร่างสามมาเองแล้วอันนี้มันก็เพิ่งเข้าอีกก็ถ้าถามผมเนี่ยสายฟรีอย่างเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะในการบริหารเพชรแต่ว่าตู้ของมันเนี่ยยังอยู่อีกยาวนะครับผมสำหรับเจ้าโกคู4แล้วก็เบร่าง3นะครับผมอยู่ยาวไปถึงเดือนพฤษภาเลยนะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยชั่งใจได้นะว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับผมก็ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าตัวของเจ้าโกคู4เนี่ยมันน่าเปิดหรือเปล่านะก็สำหรับผมเนี่ยผมเปิดได้แค่3ดาวแต่ว่าผมมีตะเกียงนะเอาไปยัดดาวก็ได้มาอยู่ที่5ดาวนั่นเองนะผม5ดาวเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็อาจจะเป็น stat ที่ก็ไม่ได้สูงเท่า6ดาวด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น buff ที่ได้ไม่ใหญ่ด้วยเห็นไหมเนี่ยไอ้ Z ability เนี่ยแทนที่มันจะ6ดาวแล้วได้ Z ability 3เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเอาแค่ Z ability 2กับ5ดาวก่อนนะครับผมก็ status ของมันเนี่ยการโจมตีการ์ดหมัดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะอยู่ที่ 220,000นะครับผมพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่2 ล้าน 1ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมมาจาก episode ไดมาซาก้านั่นเองนะแล้วก็ art card ที่เขาถือเนี่ยก็จะเป็น art card แบบว่าโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้น 10% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมแล้วก็ แบบว่า heal ได้ heal เพิ่มขึ้นด้วย 5% นะไอการ์ดหมัดที่เขาถือนะครับก็มีโจมตีแรงขึ้นแล้วก็ heal แรงขึ้นนะครับส่วน tag เนี่ยก็จะมี tag ของไซย่าซุนแฟมิลี่แล้วก็ไซย่า4นะครับผมแล้วก็มี tag ไดมาด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครซูเปอร์ไซย่า4 Legend Limited Goku ตัวนี้นั่นเองนะ สำหรับ art card นะผม art card เนี่ยก็การ์ดหมัดการ์ด blast ก็ไม่มีอะไรที่เป็นที่น่าตกใจนะก็คือการ์ดหมัดเนี่ยมันจะเป็นการ์ดหมัดแบบว่ามีเกราะป้องกัน blast ให้นะครับเวลาพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะแล้วก็การ์ด blast เนี่ยเราจะฟื้นคีขึ้น 5 หน่วยนะครับผมก็ basic basic แต่ว่าแม่งมีทั้งการ์ดหมัดการ์ด blast เลยนะสำหรับความสามารถของแม่งนะครับผมอุ้ยพูดจาไม่ดีนะครับผมก็การ์ดฟ้าเนี่ยก็คือ มันจะไม่มีเกราะต้าน blast ให้นะครับผมแต่ว่ามันจะทะลุการ์ด blast ไปเลยนะก็ค่อนข้างที่จะอันนี้ถือว่ามันคล้ายๆกับเจ้าโกจิต้าบลูที่เป็นตัว fusion in game นะครับผมสีเหลืองนั่นเองนะไอโกจิต้าบลูตัวนั้นนะมันก็การ์ดฟ้าแบบว่าทะลุการ์ด blast ไปเลยได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็การ์ดฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่า unique gauge มันเต็มนะครับผมจะ reset unique gauge นะไปที่0แล้วก็ จะได้รับ buff ต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะก็คือจะฟื้นเกจหลบขึ้นมา 70% แล้วก็โจมตีการ์ดฟ้าแรงขึ้น 80% 3 วินาทีนะครับผมแล้วก็ต้าน4ด้วย 3 วินาทีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า unique gauge ของเราไม่เต็มนะเราก็จะโจมตีการ์ดฟ้าแรงขึ้นแค่ 40% แล้วก็ เป็นเวลา 3 วินาทีด้วยนะครับผมในส่วนของการ์ดเขียวเนี่ยก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับผมมีเกราะป้องกัน blast ให้นะครับผมแล้วก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยเราจะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบแล้วก็จะฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา 15% ฟื้นคี40 หน่วยนะครับผมแล้วก็จะชาร์จ unique gauge ขึ้นมา 20% แล้วก็โจมตีแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 15 วินาทีแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวขึ้น 3 วินาทีนะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดเขียวโดนศัตรูนะแล้วก็ combo การ์ดต่อได้ทุกการ์ดเลยนะครับผมแล้วก็มีประมาณนี้นะสำหรับการ์ดเขียวถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ด ultimate นะครับผมการ์ด ultimate มันทำความเสียหายแบบ supreme ด้วยนะการ์ด ultimate ของเจ้านี่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็จะ บวก 50% เลยในการโจมตีการ์ด ultimate แรงขึ้นนะครับเมื่อกดใช้งานการ์ด ultimate นะแล้วก็จะยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้านตุยเด้งเลือดเช่นเดิมเป็นเวลา 3 วินาทีแล้วก็จะต้านสีด้วย 3 วินาทีนะครับผมแล้วก็ยกเลิก buff ของศัตรูนะครับผม buff ทั้งหมดของศัตรูเลยนะแล้วก็การ์ด ultimate เนี่ยจะเหมือนการ์ดฟ้าเลยไม่มีเกราะป้องกัน blast ให้เวลาพุ่งเข้าไปโจมตีแต่ว่าจะพุ่งทะลุ blast ไปเลยแบบว่าไม่ได้รับ damage นั่นเองเหมือนการ์ดฟ้าเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ art card แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ main ability แล้วกันนะครับผม main ability เนี่ยก็คือเมื่อเรากดใช้งาน main ability นะเราจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือนะครับผมและจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา 30% ฟื้นคี50 หน่วยนะแล้วก็จะรีเกตหลบตัวเองขึ้นมา 100% เลยนะครับผมแล้วก็จะโจมตีการ์ดหมัดแรงขึ้นนะครับ 40% เป็นเวลา 20 วินาทีแล้วก็จะฟื้นคีได้เร็วขึ้น 60% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมแล้วก็จะลบ buff ผิดปกติแล้วก็สถานะผิดปกติของเราออกด้วยนะครับผมสำหรับ Main Ability นะ ส่วนความสามารถของเจ้าลิงของเรานะผมลิง 4 ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านเนี่ยผมก็จะขึ้น info ภาษาไทยไว้ให้อ่านเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผมจะบอกข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะสำหรับ ability ของเขานะครับผมสำหรับไซยา4นั่นเองนะก็คือไซยา4เนี่ยความสามารถที่ผมเห็นว่าเด่นๆเลยนะมันจะแบบว่าเริ่มเกมเนี่ยจะได้รับ buff นะผมโจมตีแรงขึ้น 280% เลยแบบอยู่ถาวรนะแล้วก็ลดความเสียหายลง 70% ด้วยนะผมแล้วก็จะได้รับความเสียหายจากสีแพ้เนี่ยเบาลง 90 วินาทีตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับผมแล้วก็ยกเลิกไม่ได้ด้วยนะไอ้ buff อันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอัตราชาร์จ unique gauge ที่เร็วขึ้น 50% ด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อลงสนามเนี่ยเราจะได้รับความสามารถหรือว่าได้รับ buff ต่อไปนี้ด้วยนะครับผมก็คือจะสุ่มจั่วการ์ด1ใบขึ้นมือของเรารีพลังชีวิตขึ้นมา 15% และรีคี30 หน่วยนะครับผมแล้วก็ต้านโคบแบบพิเศษเป็นเวลา 10 วินาทีนะแล้วก็จะทำลายดราก้อนบอลศัตรูด้วย 1 ลูกแล้วก็ทำลายได้ 3 รอบนะครับผมแล้วก็จะล็อก main ศัตรูด้วยเป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับผมสำหรับ ability แล้วก็ถัดมานะครับผมเราจะได้รับ buff ต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเราเนี่ยเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะก็คือเป็น buff Last Stand นั่นเองนะครับผมก็คือสุ่มทำลายการ์ดบนมือ1ใบเพื่อจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือนะครับผมเป็นการ์ดใบถัดไปนั่นเองนะแล้วก็จะจั่วการ์ดเร็วขึ้น1ระดับถาวรก็กลายเป็นว่าเป็น2ระดับถาวรนะถ้าเกิดว่าเราเหลือตัวสุดท้าย แล้วก็จะฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา 50% แล้วก็รับ buff ไม่ถูกทำลายการ์ดบนมือเป็นเวลา10วินาทีแล้วก็จะได้รับ buff นะครับผม รับความเสียหายจากสีที่แพ้เนี่ยเบาลงถาวรเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีอันนี้ แล้วก็ลบเกจหลบศัตรูเหลือ 0%และห้ามศัตรูเนี่ยสลับตัวเป็นเวลา 10 วิด้วยอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ แล้วก็ได้รับ buff ต่อไปนี้นะ เมื่อศัตรูเนี่ยกดการ์ด ที่ กดการ์ดอะไรก็ได้โจมตีตัวละครตัวเรานะ ก็คือจะสุ่มล็อกสล็อตการ์ดของศัตรู 1 ช่องนะครับผมแล้วก็นานสูงสุด 10 วินาทีเลยนะครับผมแล้วก็จะ ล็อกการ์ดฟ้าศัตรูนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยใช้ unique gauge counter เราขณะที่เราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมแล้วก็จะล็อกการ์ดฟ้าของศัตรูอันนั้นเนี่ยนานเป็นเวลา 5 วินาทีด้วย แล้วก็เปิดใช้งานได้ 2 ครั้ง อันนี้คือเอามาต้านตัวที่แบบว่าเคาน์เตอร์แล้วก็การ์ดฟ้าใส่เรานั่นเองนะครับผมก็คือการ์ดฟ้าของไอ้เจ้ามาจินเบจิต้านั่นแหละก็คือเอามาเคาน์เตอร์เลยนะครับผมสำหรับเคาน์เตอร์มาจินเบจิต้าแท้ๆอันนี้นะครับผมสำหรับ ability อันนี้ แล้วก็ในส่วนของ ability ถัดมานะผม ability ถัดมาเป็นของ cover แบบพิเศษนะ cover แบบพิเศษของเราเนี่ยจะผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับผมเมื่อเรา cover การ์ดหมัดหรือว่าการ์ด blast สำเร็จ และเปิดใช้งานได้ 3 รอบด้วยไอการ cover การ์ดหมัดหรือว่าการ์ด blast นั่นเองนะก็คืออันนี้คือได้ทั้งการ์ดหมัดและก็การ์ด blast เลย แล้วก็ใช้ได้ 3 รอบ ถือว่า ค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับตัวละครธรรมดา เพราะว่าปกติแล้วตัวละครธรรมดาก็ได้แค่ 2 รอบ แล้วก็ไอตัวที่มัน cover ทั้งหมัดทั้ง blast ได้แบบเนี้ยปกติแล้วมันก็ได้แค่ 2 รอบนะ อันนี้ถือว่าเยอะนะ 3 รอบ แล้วก็ combo การ์ดฟ้าต่อได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย cover การ์ดหมัดหรือว่าการ์ด blast พลาด เราก็จะถูกนับเป็นการเปิดใช้งานนะไอใช้งานได้ 3 รอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา cover พลาดก็จะนับนะครับผมเป็นการเปิดใช้งาน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโดน buff ต้าน cover แบบพิเศษเนี่ย เราจะไม่ถูกนับเป็นการเปิดใช้งานนั่นเองนะครับผม แล้วก็เราจะได้รับ buff เมื่อผ่านไปทุกๆ 30 วินาทีนะครับผมในเกมนะ แล้วก็ใช้งานได้ 2 รอบนั่นเองนะครับผม ก็คือโจมตีการ์ดฟ้าแรงขึ้น 10%ถาวร แล้วก็จะลดค่าใช้การ์ดฟ้าลง 5 หน่วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มโอกาสติด cri 10%ถาวรนะครับผม ไอ ลดค่าการใช้การ์ดฟ้า 5 หน่วยก็ถาวรเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ อัตราชาร์จ unique gauge เนี่ยเร็วขึ้นมาอีก 25%ถาวรเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะชาร์จ unique gauge ทุกครั้งที่เราใช้การ์ดของเรานั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า unique gauge ของเราเต็มเราจะได้ buff ต่อไปนี้เลย ก็คือเราจะจั่วการ์ดฟ้าเป็นการ์ดใบถัดไป แล้วก็ใช้งานได้รอบเดียว แต่ว่าเราจะ reset นะครับผมเมื่อเรากลับเข้ามาสู่สนามใหม่อีกรอบนึง แล้วก็เราจะฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา 20%แล้วก็ฟื้นคี50 หน่วย ลบ buff ไม่ ลบ buff ผิดปกติ ออกนะครับผม แล้วก็สถานะผิดปกติออกด้วยนะครับผม และก็ถัดมานะครับผมก็คือ เราจะ reset unique gauge เมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยใช้การ์ดหมัดหรือ blast ด้วยนะครับผมตอนที่ unique gauge ของเราเต็มเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ 2 ใบนะ ถ้าเกิดว่าเรา reset unique gauge ด้วยหมัดหรือ blast นะ แล้วก็เราจะรีคีด้วย 40 หน่วย แล้วก็โจมตีแรงขึ้น 30%เป็นเวลา 10 วินาทีด้วย ต้านครบ 10 วิด้วยนะครับผม แล้วก็จะได้รับ buff ไม่ถูกทำลายการ์ดด้วยเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ เมื่อผู้ร่วมทีมของเราทั้งสองคนเนี่ยมี tag ของไดมานะเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือเราจะไม่ถูกกำจัดนะเมื่อพลังชีวิตเหลือศูนย์นั่นเองนะผมเราจะโดน combo ไปจนกว่าจะจบ combo ด้วยนะครับผมก็คือเป็นคล้ายๆกับโกคูและก็บารักนะที่เป็นความสามารถนี้หรือว่าคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวใหม่ๆหน่อยก็โอเมก้าเชลลอนสีเขียวนะครับผมก็คล้ายๆอันนั้นนะไอ้ Indestructible แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือต้อง full team ไดมะหรือว่าต้องเอาไดมะเข้าไปเล่น2ตัวด้วยนะครับผมถึงจะได้รับ buff นี้นะแล้วก็เราจะได้รับ ความสามารถต่อไปนี้ด้วยก็คือลบ buff ที่ไม่ดีออกนะครับผมแล้วก็สถานะไม่ดีออกด้วยต้าน buff ไม่ดีแล้วก็สถานะไม่ดีเนี่ยเป็นเวลา10วินาทีนะแล้วก็ทำลายการ์ดศัตรูทุกใบด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา 50% หลังจากที่ศัตรูเนี่ยจบ combo นะตอนที่เราใช้งาน Indestructible หรือว่าใช้งานไอตอนพลังชีวิตของเราเหลือศูนย์และศัตรูจบ combo ปุ๊บพลังชีวิตเราก็เด้งขึ้นมา 50% เลยนะครับผม ในส่วนของ Equip เนี่ยผมก็ขึ้นให้ในรูปของ Infographic ไปแล้วใครอยากใส่ตามก็ไปใส่ตามกันได้นะผมมันมี Equip ที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าผมเนี่ยยังมีเท่านี้ก่อนก็เอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ทีมที่จะนำไปเล่นในวันนี้ก็จะเป็นทีมหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมมีมาจินคูที่เอาไปเล่นด้วยนะเพราะว่ามาจินคูค่อนข้างที่จะเป็น support ที่ค่อนข้างดีของทีมไดมะเลยนะครับผมแล้วก็มีเบจิต้าร่างไซย่า3นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะสำหรับเบจิต้าไซย่า3แต่ว่า equip ผมอาจจะให้ไปEquip ทำไมผม equip ผมให้มันอันนี้ว่าเอ้ยแต่อ๋อมันแต่เป็นมัน tag ซูเปอร์ไซย่า4ไงที่เป็น Battle Member ด้วยนะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกัน equip ของไซย่า3เบจิต้าผมไม่ค่อยมีว่ะก็ใส่ไปมั่วๆไปก่อนแล้วกันแต่ว่าของโกคูเนี่ยก็อยากใส่ตามก็ตามอินโฟกราฟิกที่ขึ้นไปได้เลยนะครับผมก็ในวันนี้เดี๋ยวเล่นทีมนี้ไปก่อนแล้วกันมี2เซนไค buff ให้กับเบจิต้าด้วยถึงแม้มันจะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวโกคูกันเลยดีกว่าในเกมนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่าว่าเจ้าลิงแดงตัวนี้เนี่ยแดงจริงๆนะผมว่ามันจะเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมใน PVP Rating Match นะครับผมลุยกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ครับผมก็เกมแรกของเรานะในวันนี้ ลองเจ้าไซยาซี จากไดมาสวยครับ ไปครับลั่นมาจินคูที่ผมบอกเลยว่าเป็นตัว support ของ ครึ่งหลอด เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น support ของทีมไดมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะผมโคตรชอบแบบชอบจัด มาเบจิต้าไดมาเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะขาดได้นะแต่ความจริงมันก็ขาดไม่ได้นะทุกคนพอมันเล่นในครบทีมแบบอย่างนี้แล้วมันก็รู้สึกดีที่แบบทีม โอ้โห มันล็อกการ์ดเขียวเราเป็นไปได้ยังไงวะ ล็อกยังไงวะ นี่แล้วคือ เราโค้บมาทีคือแบบว่า แทบไม่ต้องทำอะไรอุ๊ยผมหลบสอนแค่นั้นแหละ แล้วมีการฝาไง รีเกตหลบด้วยครับผมอยู่ในเกตของเราเต็มโอ้โหแล้วแบบนี้ โอ้โหลาก่อนไหม สืบไหมโดนซวบเอาไปทีหนึ่ง โดดไหมสวยครับ และปัญหาของเราคือ เจ้า ผม ปัญหาของเราคือสีเขียวแฮะ สีเขียวเราตีไม่ค่อยเข้าเลยว่ะถึงแม้เราจะมีต้านสีจากการ์ด damage ก็จริงกับการ์ดฟ้าก็จริง เฮ้ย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  ดีนะเกรดผมรี รอดไปว่ะ ผม นึกว่าโดนแล้วเมื่อกี้ดีนะเกรีไม่เปลี่ยนว่ะ ก็ประมาณนี้ damage ใส่สีเขียวซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้ว damage สีเขียวเขาเขาเลือกที่จะ full screen เลยเหรอวะเปลี่ยนดีสีแดงอะโอเคครับผม ตัวปัญหาของเราน่าจะต้องตุย นั่นแหละ แล้วโก DAIMA ของเราสบายสบายเฮ้ยผมไม่สูตรกด main นี้แล้วก็ไปกด main โกคู โอ้โหได้จบแบบเท่ๆหล่อๆกันอีกแล้วนะ ก็แย่ละ สูตรใหม่ combo main 2 main แล้วเกมถัดมาไงทุกคน เจอ ผมบอกเลยว่าการที่เราเจอ ทีม DAIMA เนี่ยเจอได้ทั่วไปตาม rank เลย คือแบบยังไงก็ต้องเจอ DAIMA และบึ้บเข้าไปเรียบร้อย การฟ้าผมแรงจัดบอกแค่นี้แหละอุ้ย <laughs> ผมกดเปลี่ยนไปแล้วแต่มันไม่เปลี่ยนวะ ไม่เป็นไรนะ นี่แล้วเปลี่ยนมาอย่างนี้คือยังไง เขาหมดอะไม่การ์ดก็ขี้สวย และแบบนี้โดนผมเต็มๆ เฮ้ยเขาติดพาราไลท์ด้วยติดช้านะ โดนนะบอกไว้ก่อน โอ้โหแล้วการบลาสยังเบาเลยโกคู มาดิก็ต้องการฟ้ายัดหน่อยวะ โอ้เขาเปลี่ยนเขียวมาไว เปลี่ยนไวนะ โอ้ยพาราไลท์ เดี๋ยวไม่มีการ์ด อีกทีดิ <laughs> ผมบอกแล้ว buff จากมาจินคูมันโคตรดีไปก่อนครับ แล้วเราได้โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะเราโดนล็อกแล้วโดนการ์ด damage ฟรีแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าดาวเราเยอะดาวเราหนา น่าจะผมน่าจะไหวอะ ดาวผมแน่นไงบอกแล้ว สวย นี่ สูตรนี้ โหแล้วมันล็อกการ์ดเดิม มันล็อกการ์ดเดิมโอเค เดี๋ยวรอหายนี่ก่อน เฮ้ยลืมไปมี Indestructible นะว่ะ Indestructible มาแล้วเรากด main นะผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาที่ระยะ4กด main แล้วเรียบร้อยผมบอกเลยได้จบ ออกไหม นี่พุ่งผ่านไปเลย
これがスーパーサイヤ人4だ。
มาครับเกมถัดมานะ
お前強そうだな。負けないぞ。
เกมถัดมา DAIMA ที่แบบว่าเป็นไซย่ากันโอเคผมขอเมมแป๊บ79อ่ะ โอเค เขากดได้800เอง อย่าเพิ่งมาวัดกันครับถ้ากดได้7ไอ้800 900ค่อยว่ากันเพื่อน โอเคโอ้โหแล้วจั่วหลายการ์ดมีเป็นล้านใบจั่วการ์ดฟ้า โอเค78ว่ะ แล้วรอบนี้แม่งข่มเราไงทุกคน แล้วถ้าผมเปลี่ยนมาที่ ลิงปุ๊บเขาก็กดอะไรไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนไปอีกทีแต่เขาก็การ์ดหมดไง ต้องหมดแล้วแหละเพื่อน ต้องหมดแหละ คิไม่หมดแปลว่าการ์ดต้องหมด โห immune หมด ตามสถานะหมด แย่แล้วว่าแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปที่โกคูเราก็ แบบว่าล็อก main เขาได้นะ ผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่ผมอึด โอ้โห แล้วมันรออย่างแอค มันจะรอแล้วมันจะแอคทำไมนี่ ผมปัดบาสเลยแค่นั้นแหละ นี่ไงแล้วโดนผมพุ่งไง ผมเกือบปัดหลบแล้วเมื่อกี้ยอมรับเลยแต่ว่า มาดิ สีเขียวแม่งเป็นปัญหาจริงว่ะทุกคนต่อยไม่เข้าเลยสีเขียว และผมรอหลบสวยไง โดนไปเต็มๆแบบรับอิ่มอ่ะทุกคน นี่ ทุกคนว่าตายไหมหนึ่งดาวแดง ขอหน่อยขอเบเอ้ย นั่นแหละต้องอย่างนี้ให้ชื่นใจหน่อยวะไม่เสียแรงที่เปิดมาเยอะเพื่อน ไม่เสียแรงที่เปิดมาเยอะ เอ้าแล้วทำไมอ่ะ ผมกดการ์ดเขียวไม่ใช่หรอเมื่อกี้ มานี่ดี โดนผมลบปั๊บ งงดิ โดนเฮาลบปั๊บสวย ไอ้นี่มันจะรอแบบว่า mid range strike มาอย่างเดียว แล้วการ์ดฟ้าผมต้านสีได้แต่ ผมกดไปโดนหมัดอะดิเมื่อกี้ ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นอย่างเงี้ยมือมันกดไปโดนหมัดอะไรอย่างเงี้ย การ์ดฟ้ามันอยู่ริมสุดไง ขอบจอ และเอาไปซะ เปลี่ยนไหมเบียร์โอเคครับผม ขอเป็นการ์ดหมัดแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าการ์ดฟ้าเนี่ยผมกลัวว่าเขาจะเดาได้นะ การ์ดฟ้าเป็นการ์ดที่ใบน่ากลัวเพราะว่าเราเพิ่งจั่วมาไง โอ้สวย เกือบซวยเหมือนกัน ถ้าเราเรียกบลาสก็ซวยเหมือนกันนะ แต่ไม่ซวยไงแค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเราโอ้โหเราใช้เมนเบไปแล้วอะเราใช้สูตรปิดจบแบบเท่ๆแบบนั้นไม่ได้แล้ววะ ใช่ไหมทุกคน แน่มันจะชาร์จเนี่ยมันรอ mid range มันรอ mid range ผมรู้ แน่ถ้าเขาโดดผมโดดแค่นั้นแหละ จบแค่นั้น มานี่ มาให้ตีซะโดยดี โอ้โหแล้วกำหมัดเท่จัด เกมถัดมาครับผมลุยต่อ เจอ DAIMA เอ้ยแต่เดี๋ยวเขาเล่นไม่ครบทีมก็โดนนะผมบอกไว้ก่อนผมรีกันหลบผมหลบปั๊บ แน่ทำอะไรครับไม่ แบบสูตรนี้มันไม่ได้นะ และเขาเปลี่ยนเร็วจังอ่ะ อู้แรง อู้ นี่แค่การ์ดบลัสเบย์เนี่ยยังแรง แต่การ์ดหมัดเอ้ยผมขอไอ้นี่ได้ป่าวะ โอ้โหไม่ทันว่ะ จะขอไอ้นี่ซะหน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ disrupt ของเขาไอ้คือพลังชีวิตครึ่งหล่อทำไมเขาชอบ tackle จัง แต่รู้ดีไง ไอ้นี่แม่งเป็น มันรู้ดีนะทุกคน ผมเปลี่ยนเลยแค่นั้นแหละ การ์ดไม่มีนั้นนะในมือ ต้องโอ้โหดูดิสีเขียวมันเป็นปัญหาของเจ้าโกคูสี่จริงนะผมว่า มันตีเราก็ไม่เข้าเลยนะเราดาวแดงด้วย แล้วผมเปลี่ยนเลยครับผม เราโดนต้านโคบนะเราก็ยังเหลือใช้อีก เยอะโดดนั่นแหละแค่นั้น สวยทำลายการ์ดเราไปแล้วจั่วการ์ดการันตี จั่วการ์ดการันตีแต่คิดเราหมดเนี่ยเมื่อกี้ โอเค พูดไปเล่นไปแล้วมันก็จะมึนๆนิดนึงนะ โอเคเขาโดนต้านโคบชิวๆ เฮ้ยอะไร สวย การ์ดเต็มมือทุกคน DAIMA เรา ทีม DAIMA แต่โกคูผมว่ามันก็ยังไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นดูดิ แต่ถ้าถามความสามารถมันนะเวอร์ แต่ความแรงเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าผมมี5ดาวแล้วมันก็ยังไม่ได้แรงเวอร์จนขนาดนั้นนะ4,700,000โอเค นั่นแน่ รอ tackle ใช่ไหมเพื่อน ผมว่าจะโดนแล้ว เอางี้ ไม่ต้องปัดหลบ นั่นแหละครับผม สวยมาก เดี๋ยวต้องหมัดก่อนนะ เขาใช้ไอ้นี่ไปแล้วพลังชีวิตครึ่งหลอด แล้วผมมีต้านโคบไงแล้วถ้าเขาเอาสีแดงลงมาก็โดนผมนะ โอ้โหไม่ตุย
こいつで片付けてやる。
สีแดง เขาไม่เอาสีแดงมาได้ไงอ่ะ เป็นไปได้เว้ย โอ้โหแล้ว เฮ้ยเลือกที่จะโอ้โห การไหนก็ได้เรียบร้อยครับผมสูตรแท็กเกิลตลอดเวลานี่ไง แล้วมาดี ระหว่างตาแดงของนายกับตาแดงของเราอะไรมันจะโหดกว่ากันวะ
俺は魔人クー。
มาจินคู
お前を倒しに来た。
อันนี้ โอ้โหแล้วเขารอโดดหลบอะไรโดดหลบเป็นจิงโจ้เลยเฮ้ย เปลี่ยนเลยครับผม เปลี่ยนอีกครับผมเปลี่ยนให้มันหมดอ่ะ โดนผมลบ buff ดิไอ้ลบ buff อันนี้โคตรโหด ลบ buff ทุกครั้งที่เขากดการ์ดใส่เรานี่ โดนแซบดิ แต่ตัวนี้มันตัวเก่าเราก็ต่อยเข้าหน่อยนะ ถ้าผมบอกเลยถ้าตัวสีเขียวใหม่ๆนี่แล้วแบบว่ามีไอ้พวกแบบว่า buff ที่โดนความเสียหายจากสีแพ้เบาลงเงี้ย คือ โอ้ย stun ด้วย คือถ้าเป็นสีเขียวสมัยใหม่ผมบอกเลยว่าเราตีไม่เข้าแน่ๆเขาแม่ง ถึกจัด แล้วเราสีแพ้ เราก็ตีเบาจัดอ่ะ ผมรู้ผมเรียนมาโอ้โหกดการ์ดเลยด้วยเพื่อน ต้านครบนะครับ แน่มีต้านครบนะเปลี่ยนมาดิเพื่อน เปลี่ยนมาเพื่อน โอ้เขาจะไม่เปลี่ยนจริงเหรอวะ ใจแข็งมาก แล้วคือจะเอาสีเขียวไว้ไอ้นี่ผมไม่ใช่หรอ แต่ใจแข็งแบบนี้ถ้าผมหมัดนี้ไปแล้วไม่เปลี่ยนก็เรียบร้อยครับผม bye bye สวย โดนการฟ้าผมดิเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็ one shot one shot หรือเปล่า บึ้มเรียบร้อยครับกี่ล้าน4.7 ล้านโอ้โห แรงจริง แล้วผมรีเกตหลบมาตรงนี้แล้วโอเคกดการ์ดเลยแบบนี้ก็ดูท่าจบสวยๆไปดิ
これがスーパーサイヤ人4だ。
มาครับทุกคนเกมสุดท้ายก็ผมมองว่าไอ้โกคูตัวนี้เนี่ย
こうやって
skill มันเนี่ยทำมาเพื่อ แบบว่า ทำให้ meta มันไม่ดูเวอร์เกินไปถ้าเกิดว่ามีเซลล์นะ ผมมองว่ามันก็เอามาไอ้นี่เซลล์ได้นิดนึงโอ้โห เฮ้ยพี่ชายทำอะไรเนี่ย ผมเกือบไปแล้ว ดูเมื่อกี้ดิเขาจะเข้ามาสวบเราเฉย มาแล้วเบผมแรงไง แล้วเบผมแรงไงเบ3ผมอะ คลิปรีวิวไม่แรงมาแรงคลิปรีวิวโกคู จะรั่วดูดิโอ้โหโคตรแรง โคตรแรง แล้วจังหวะเป๊ะด้วยนะครับผม เอ้ย โอเคสวยสวยสวย อะไรอ่ะมันจะแหลกอะไรวะเพื่อนผมถามจริง มาจินคู เอ้ยแต่เบแม่งแปลกจริง เอ้ยเอามาดิไอ้นั่นอ่ะ โอ้โหเขาไม่เคาน์เตอร์มา ไม่เป็นไรนะผิดแผนนิดหน่อยแต่ขอ stun ได้ไหม stun เถอะ โอ้โหไม่ stun พลาดไง miss ไง miss โอ้ยเขามีการเขียนอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วผมถอยมา นั่นแหละผมรู้ผมเรียนมาเยอะ ผมเรียนมาเยอะกับเกมนี้ ผมคล่องแล้ว ผมคล่องแล้วผมบอกแค่นี้แหละมาดิเบโชว์ประสิทธิภาพของนายหน่อยวะ สีเขียวมันเยอะเหลือเกิน มีตั้นครบอยู่นะโอเค bye bye ครับสยะ2เฮ้ย โดนล็อกจ้าเฉย bye bye โอ้เราโดนลบบาปถ้าไม่โดนลบบาปนะ ตุย สวย แล้วผม main ที่เบแล้วก็ไป main ที่โกคู และถ้าผมได้จบแบบนี้ก็ตามนั้นครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไงกับเจ้าโกคูไซยะ4เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน
これがスーパーサイヤ人4だ。